สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานช่วงกลางคืน ปรับตัวลงหลุดแนวรับสำคัญ 1,830 ดอลลาร์ ทำจุดต่ำสุดในรอบ 1 เดือนครึ่งแตะ 1,826 ดอลลาร์ ภายหลังจากที่สหรัฐประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI เดือนมกราคมออกมาสูงกว่าที่คาดการไว้ โดยเพิ่มขึ้น 6% เมื่อเทียบปลายปีมากกว่าที่คาดการว่าจะออกมาเพิ่มขึ้น 5.4% แล้วก็เพิ่มขึ้น 0.7% เมื่อเทียบปลายเดือนมากกว่าที่คาดการว่าจะออกมาเพิ่มขึ้น 0.4% ค่ะ นอกจากนี้เองจำนวนผู้ขอรับการว่างงานของอเมริกาก็ออกมาดีเช่นเดียวกัน โดยลดลง 1,000 รายเหลือ 194,000 ราย ต่ำกว่าที่คาดการณ์ว่าจะออกมา 200,000 ราย ตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่าตลาดแรงงานของอเมริกายังคงแข็งแกร่งอยู่ ส่วนบอนด์ยิลด์อเมริกาอายุ 2 ปีเพิ่มขึ้นจาก 4.6% เป็น 4.65% 10 ปีเพิ่มขึ้นจาก 3.8% เป็น 3.87% สะท้อนให้เห็นว่าตลาดก็ยังกังวลว่าเฟดยังเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป ถึงแม้ว่าในช่วงระหว่างวันเงินดอลลาร์อาจจะอ่อนค่าลงบ้างนะคะเนื่องจากแรงเทขายทำกำไร เราก็อาจจะช่วยหนุนราคาทองคำทำให้ปิดตลาดเนี่ยเหนือ 1,830 ดอลลาร์ ราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืน 1,836 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมา 3.3 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนกองทุน SPR Gold Trust เมื่อวานนิ่งๆถือครองทองเท่าเดิมค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐจะประกาศดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจเดือนมกราคม ตลาดประเมินว่าตัวเลขเนี่ยน่าจะลดลง 0.3% แต่ว่าก็ดีขึ้นบ้างหลังจากที่เดือนธันวาคมเนี่ยลดลง 1% นอกจากนี้เองติดตามการแถลงของโบแมนผู้ว่าการเฟดนะครับ ซึ่งท่านก็มีการแถลงไปเมื่อวันอังคารแล้วว่าเฟดอาจจำเป็นต้องเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไปในระดับเพียงพอให้อัตราเงินเฟ้อปรับตัวลดลงนะคะตรงนี้เป็น โทนสายเหี่ยวทีเดียวแล้วทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงนะคะแต่การแถลงของท่านคืนนี้อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบกับทองมากเพราะว่าตลาดก็พอจะรับรู้ไปบ้างค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำยังมองว่าอาจจะมีโอกาสปรับตัวลงได้ต่อนะคะถึงแม้ว่า อาจจะลงมาเยอะมากนะคะจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาบ้างก็ตามนะคะ ราคาทองคำนะคะยังมองว่าอาจจะลงได้ต่อแล้วก็ให้แนวรับที่ 1,823 ดอลลาร์ หลุดตรงนี้ 1,810 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนแนวต้าน 1,845 ดอลลาร์ถึง 1,850 ดอลลาร์ยังคิดว่าอาจยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะเผื่อแนวต้านถัดไป 1,860 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งในประเทศขายออกช่วงเย็น 29,850 บาทเพิ่มขึ้นมา 50 บาท ในช่วงระหว่างวันเปลี่ยนแปลง 2 ครั้ง ทองแท่งให้แนวรับ 29,750 บาทแล้วก็ 29,600 บาทแนวต้าน 29,900 ถึง 29,950 บาทค่ะ ผ่านขึ้นไปได้เผื่อแนวต้านถัดไป 30,050 บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะในเมื่อยังมองทิศทางราคาทองคำยังคงเป็นขาลงอยู่การเข้าซื้อยังแนะนำว่าให้ทยอยสะสมอยู่นะคะ จุดที่ให้เข้าซื้อนะคะแล้วก็มองว่าปลอดภัยเนี่ยก็คงโซน 1,800 ถึง 1,810 ดอลลาร์นะคะถ้าลงมาตรงนี้น่าสนใจในการเข้าซื้อเก็บมากนะคะแต่ว่าถ้าเกิดท่านที่อยากเข้าซื้อเก็บในช่วงนี้นะคะก็ พอทยอยสะสมได้นะคะแต่ว่ายังไม่ต้องซื้อเยอะมาก ส่วนการลงทุนใน Gold Future ยังเน้นฝั่งขายเป็นหลักนะคะ แนะนำว่าเปิดสาขายได้นะคะที่ราคา ถ้าหลุด 1,830 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ให้จุดขายตัดขาดทุนที่ 1,845 ดอลลาร์ค่ะ ท่านที่เปิดฝั่งขายอยู่นะคะก็แนะนำว่าอาจจะถือต่อไปได้อยู่ ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะคะอ่อนค่าลง11สตางค์แล้วก็ปิดที่ประมาณ34บาท36สตางค์ ทิศทางเงินบาทนะคะมองว่าน่าจะอ่อนค่าลง ได้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าเม็ดเงินจากต่างประเทศอาจจะเริ่มไหลเข้าตลาดหุ้นไทยก็ตาม แต่ว่าก็ทิศทางยังมองว่า ในช่วง นะคะสัปดาห์นี้ถึงสัปดาห์หน้าก็ยังทิศทางน่าจะอ่อนค่าลงได้ต่อ แนวรับ34บาทนะคะแล้วก็แนวต้าน34บาท60สตางค์แล้วก็34บาท80สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ